สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจศรีสะเกษ Province Thailand นะครับวันนี้พาทุกท่านมา ดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเขาจะจัดงานนะครับนี่เตรียมไว้แล้วนะครับวันนี้ วันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับบริเวณ นี้นะครับก็คือวงกลมพระนางศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณนี้เรียกว่าวงเวียนรูปหล่อ พระนางศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับบริเวณนี้ก็อยู่ข้างๆกับวัดพระโตหรือว่าวัดมหาพุทธาราม ทางนี้ก็ไปสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับซึ่งกำลังจะจัดงานเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนขออภัยวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับงานก็คือการรำถวายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์และ ประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะเป็นการรำถวายนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้แหละครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เวลาที่จะรำถวายนะครับก็คือ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รำถวายที่พระนางศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เช้าวัน พฤหัสที่ยี่สิบสองก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับนี่ก็คือ อ่าพระนางศรีสะเกษนะครับตามประวัตินะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับประวัติพระนางศรีสะเกษนะครับ พระนางศรีเป็นคนสัญชาติ กล่อมนะครับกล่อมนะครับหรือว่าขอมแท้นั่นเองนะครับ ตามตำนานนะครับสันนิษฐานว่าเป็นพระราชธิดาของท้าวสุริยวมันนะครับท้าวสุริยะวรมันนะครับขออภัยนะครับที่อ่านผิดนะครับ ตามตำนานนะครับตำนานของแม่ศรี แม่ศรีสะเกษนะครับสันนิษฐานว่าเป็นพระราชธิดาของท้าวสุริยะวรมันกับพระนางพินสวรรค์คราวดีตำแหน่งเป็นอุปราช คลองพิมานมงคลในแคว้นโคตบูรณ์พระนางศรีเป็นผู้อำนวยการสร้างปราสาทสะกำแพงเป็นผู้รู้วิชานาฏศิลป์การฟ้อนรำทรงเป็นครูฝึกหัดการฟ้อนรำทรงเป็นประธานในพิธีถวายเทวาลัยปราสาทกำแพงสะกำแพงพระนางศรีได้เข้าพิธี สงสนานลงอาบน้ำใน ลงอาบน้ำสระผมในสระกำแพงแต่งองค์ทรงเครื่อง เต็มยศสวยงามมีดนตรีบรรเลงทรงฟ้อนรำบวงสรวงเดี่ยวหน้าเทวรูปพระวิษณุอัญเชิญเทพเจ้าผู้ทรง ฤทธาศักดานุภาพมารับมอบเทวาลัยเป็นสิ่งสถิต คนทั่วไปได้เห็นต่างชื่นชมในความงดงามและถือเอาอาการสระผมของพระนางเป็นนิมิตตั้งชื่อบริเวณนั้นว่าสระเกศ เกศตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานแปลว่าผมนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองใหม่แยกจากเมืองขุขันธ์มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านทางชายแดนเขมรพระราชทานชื่อเมืองว่า เมืองศรีสะเกษเพื่อให้เป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่พระนางศรีสะผมนั่นเองนะครับนั่นก็คือประวัติคร่าวๆที่ผมได้อ่านให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับประวัติของพระนางศรีสะเกษนั่นเองนะครับวันนี้จะมีการรำถวายนะครับคุณผู้ชมครับรำถวายพระนางศรีสะเกษนะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับนี่เจ้าหน้าที่ก็มาเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาผมจะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมกันทาง เพจศรีสะเกษพรอวินไทยแลนด์แล้วก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ